พี่ส้มซ่าคะ วันนี้ พี่ลูก เขาดู แปลกๆ มาจี้ตามไปด้วย
สะโพกก็เด่นก็เด่นก็เด่นเอวก็เด่นเด่นเด่นก็เด่นเหลือเกินหนึ่งสองหนึ่งสองสามสองสอง
ยังไงจะคุยอะไรกัน เอางี้
กูต้องเต้นอีกรอบเหรอ
เป็นคนที่น้องคิดถึงได้ไหมล่ะ
หืมอีส้มทีเนี้ยไวเชียวนะ หลอดลมมึงตีเพราะเสียมึงอะ
น้ำขิงไหมคะ
แซวกันเก่งเหลือเกิน
ให้รู้ไว้
ให้รวยแล้ว
ให้รวยรวยหัวใจรักจริง
ไอ้เว้ย
โอ้ยอย่างเงี้ยแหละมันต้องกระชากถูกแล้ว
ขอโทษขอโทษมันหยุดขำไม่ได้เพราะว่าน้องเขาสะดุ้งแรงมาก
เป็นกูก็สะดุ้งนะเอาจริงไอ้จะข้างหูกันนะ
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ หมาตายลอยน้ำมาหมาตายลอยน้ำมา
เชื่อพี่พี่ว่าพี่เจอหนอนแล้ว ไม่ไม่ใช่หนอนพี่ จริงๆ
ไม่มีอ่ะมีแต่รูปโป๊ อะไรล่ะก็เรื่องมึงเป็นหนอนไงโอ้โหมึงทำพวกกูทำกูเนี่ยโดนเอาอีกที
แต่ว่า ยัง แต่ถึงกูจะทำจริงๆอ่ะ พี่ก็บอกไม่ได้นะ เพราะพี่เชื่อว่ากูจะมีวันโดนของกูได้
พูดอะไร
นอกจากเล่นใหญ่แล้วยังฟังไม่รู้เรื่องเลยชิงนาตาลาบค่ะ
กูว่าแล้วเชียวว่าเซนคุณชายของกูนี่เดาไม่ผิดยังเป็นโขนเหรอฮะ
นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นพี่นะหนูเรียกว่าไอเห็ดเปียก
เฮ้ยได้ไหมเปล่า มันชื้นนะเว้ย